ทำยังไงให้เก่งภาษาจีนฉบับวิชามารค่ะ ต้องบอกก่อนว่าบิมไม่ใช่อาจารย์นะคะ แล้วก็ไม่ใช่เหล่าสื่อ ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาษาแต่อย่างใดบิมใช้วิธีนี้นะคะ ในการเรียนภาษาจีนแล้วก็เรียนได้เร็วมากๆเลย ถ้าเราจะเรียนภาษาจีนเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือการเรียนพินอินค่ะ คือต้องแม่นพินอิน
จะทำให้เราออกเสียงได้ชัดมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้เราต่อยอดนะคะต่างๆในภาษาจีนได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
นอกจากนี้แล้วนะคะ ภาษาจีนเนี่ยบิมจะแบ่งทักษะเป็นฟังพูดอ่านเขียนนะคะ
แบ่งเป็นการอ่านและการเขียนกับการฟังและการพูดนะคะ
การอ่านเนี่ยบิมก็จะชอบดูข่าวจีนนะคะ แล้วก็ชอบดูซีรีส์นะคะ ที่มันมีซับเป็นภาษาจีนด้านล่างแล้วเขาพูดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ดูซับด้านล่างมันก็จะจำตัวอักษรนั้นๆนะคะ วิธีที่2นะคะ วิธีการเขียนแล้วก็อ่านให้เร็วยิ่งขึ้นนั่นก็คือการ คัดนั่นเองค่ะทุกคนนี่บิมจะให้ดูกระดานที่บิมใช้นะคะ นี่คือใช้มานานแล้ว มันก็มีรอยขีดข่วนบ้างนะคะ ทุกคน สมมติว่าบิมจะคัดคำว่าเนื้อสัตว์ใช่ไหมบิมก็ไม่ได้ลายมือสวยมาก มีเนื้ออะไรบ้าง เนื้อหมู
จูโร่นะคะ เนื้อวัว เนื้อแกะ เนื้อไก่ เนื้อปลา เนื้อเป็ด
เงี้ยนะ สมมติว่าเราจะคัดคำไหนแล้วก็กระดานเนี้ยมันจะมี4ช่องให้เห็นปะมี4ช่องให้เราเลย แล้วก็เราเขียนผิดไม่ได้ด้วยนะทุกคน ถ้าเราเขียนผิดอ่ะเราก็จะ <laughs> มันก็จะผิดไปเลยนะคะ ทุกคน แต่บีมันไม่ได้ลายมือสวยมากนะ ก็คือเขียนนะ เอาไปเหอะนะ ก็เขียนเขียน อย่าเขียนนะ เขียนเขียนนะคะ เนี่ยพอเราเขียนเสร็จแล้วใช่ไหมกระดานเนี้ย ก็กดตรงนี้ มันก็จะลบแล้วมันก็จะหายไปนะคะ ไม่ได้ใช้เป็น สมุดนะคะ เพราะว่าสมุดมันพกไปไหนไม่สะดวกนะคะ แต่ว่ากระดานเนี้ยมันสามารถเขียนแล้วก็ลบได้ตลอดเลยนะคะ ทักษะการฟังแล้วก็การพูดนะคะ ส่วนมากนะคะ วิธีการพูดเนี่ยนะคะ เราก็จะต้องฝึกพูดเรื่อยๆ แต่ถ้าเราอยู่ประเทศไทยแล้วแบบไม่มีคนพูดกับเรา ถ้าเราไม่ได้ใช้เราก็จะลืมประโยคนั้นๆไปนะคะ บิมก็จะใช้วิธีการร้องเพลงค่ะ เพื่อให้บิมจำประโยคนั้นได้นะคะ
是我会相信，
ตัวอย่างเช่นนะคะ เพลงนี้
只怕我自己会爱上你。
อะไรประมาณนี้นะคะ มีใครรู้บ้างว่าเพลงนี้คือเพลงอะไร จำรูปแบบประโยคได้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็ออกเสียงได้บ่อยขึ้นค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ บิมก็จะมีการดูซีรีส์ค่ะทุกคน ดูซีรีส์แล้วก็เลียนแบบเสียงนางเอก เลียนแบบเสียงพระเอกให้เราจำประโยคนั้นได้ค่ะ ตัวอย่างเช่น
还是害怕待在京城宫？
替来不敢。
พระเอกนางเอกพูดบ่อยๆ อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน รู้ไหมว่าเมื่อกี้ที่บิมดูอ่ะ คือซีรีส์เรื่องอะไร ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะได้ประโยชน์กับคลิปนี้นะคะ บิมก็นำทริคที่บิมเรียนภาษาจีนอ่ะ บิมรู้สึกว่าวิธีนี้บิมเรียนเนี่ยมันก็เรียนได้เร็วมาก แต่ว่าแต่ละคนก็อาจจะถนัดในการเรียนที่แตกต่างกันไป ใดๆก็คือถ้าอยากเก่งภาษาจีนก็คือต้องเรียนนะคะ แต่ว่าวิธีการเรียนแต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันไปนะคะ ยังไงก็สู้ๆนะคะ ภาษาจีนไม่ยากเลยค่ะ